เวลาที่เพื่อนๆนั่งรถไปไกลๆเจอปัญหาแดดส่องเข้าไปในรถนะครับ วันนี้ผมมีม่านบังแดดมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็นม่านบังแดดสำหรับติดกับรถยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กสามารถติดเข้าไปแบบนี้ได้เลย เนี่ยสามารถสไลด์เปิดปิดได้เวลาไม่มีแดดนะครับ เวลามีแดดส่องเพื่อนๆก็สามารถสไลด์ ปิดม่านอย่างนี้ได้ ประตูก็สามารถเปิดปิดได้ปกตินะครับ เนี่ย อันนี้ปิดแล้ว เวลาเปิดก็ เปิดได้ไม่หลุดนะครับ แม่เหล็ก ตัวขอบนี้เขาก็จะมีที่ปิดมาให้เวลาสไลด์ผ้าม่านไม่หลุดออกแน่นอน ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ถ้ามันยาวเกินไปเพื่อนๆสามารถใช้กรรไกรตัดออกได้นะครับ แล้วสามารถใช้จุกตรงนี้ปิดได้ นี่ครับ ตรงผ้าม่านเขาก็จะมีห่วงแถมมาให้เอาไว้เกาะกับผ้าม่านนะครับ ทั้งหมดจะมี4เซตนะครับ ติดกระจกหน้า กระจกหน้ากระจกหลัง